สวัสดีค่ะ การสื่อสารนี่เป็นหัวใจสำคัญของการทำงานเลยนะคะ แล้วก็มีรูปแบบหนึ่งที่เอ่อทรงพลังมาก แต่ก็อาจจะละเอียดอ่อนมากเหมือนกัน คือเรื่องการให้ feedback นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โดยใช้ข้อมูลที่น่าสนใจมากเลย จากบทความหลักการ สิบ ข้อสำหรับการ feedback ที่ดีที่เขารวบรวมแนวทางปฏิบัติที่เป็นสากลไว้นะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่แค่มานั่งไล่ว่า สิบ ข้อมีอะไรบ้างนะคะ แต่เราอยากจะสกัดแก่นสำคัญจริง ๆ ออกมาทำความเข้าใจว่าอะไรที่ทำให้ feedback ครั้งนั้นๆ มันเวิร์กแบบว่าจุดประกายการพัฒนาได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดลอยๆ หรือเอ่อกลายเป็นเรื่องให้เสียความรู้สึกกันไป เราจะมาดูกันค่ะว่าหลักการเหล่านี้มันทำงานร่วมกันยังไง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่า feedback เนี่ยไม่ใช่แค่การบอกว่าใครทำถูกทำผิดเนาะ แต่มันคือเครื่องมือสร้างความเข้าใจร่วมกัน แล้วก็ส่งเสริมการเติบโตจริง ๆ ซึ่งต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์เลยล่ะครับ หลักการพวกนี้ก็เหมือนเอ่อโครงสร้างหรือนั่งร้านที่ช่วยให้เราสร้างบทสนทนา feedback ที่มันแข็งแรงมีประสิทธิภาพได้ ครับ การเริ่มด้วยเจตนาดีเนี่ยเปรียบเหมือนเราเคาะประตูบ้านก่อนนะครับ อย่างสุภาพ มันคือการส่งสัญญาณให้ผู้รับรู้ว่า เออ เรามาดีนะ ไม่ได้จะมาตำหนิจับผิดอะไร แต่มาเพื่อช่วยเพื่อสนับสนุนการพัฒนาของเขา การบอกเจตนาวัตถุประสงค์ แล้วก็ประโยชน์ที่เขาอาจจะได้รับ เช่นเอ่อที่อยากคุยวันนี้เพราะผมอยากเห็นคุณเติบโตในงานนี้จริง ๆ นะครับ แล้วมีเรื่องหนึ่งที่คิดว่าถ้าปรับนิดหน่อยจะช่วยได้มากเลย อะไรแบบนี้ มันช่วยลดกำแพงในใจ หรือความรู้สึกแบบตั้งรับ defensiveness ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทันทีเลยเวลาคนจะมาให้ feedback
อ๋อ เหมือนเป็นการสร้างแบบพื้นที่ปลอดภัยตั้งแต่แรกเลยนะคะ ให้เขารู้สึกว่าเออเราอยู่ข้างเดียวกัน ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้าม แล้วที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่คำพูดเปิดนะคะ ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับหลักการข้อ เจ็ด เรื่องการแสดงท่าทีให้เกียรติด้วย ทั้งการสบตา น้ำเสียง ภาษากายอื่น ๆ มันต้องไปด้วยกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เจตนาดีที่พูดออกไปเนี่ยต้องได้รับการสนับสนุนจากท่าทีที่แสดงความเคารพจริง ๆ ตามหลักข้อ เจ็ด เลยครับ การสบตาอย่างเหมาะสม การพยักหน้ารับฟัง หรือใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่ก็จริงจัง ทั้งหมดนี้สื่อสารออกไปพร้อมกันว่าเราให้เกียรติผู้รับฟัง ถ้าปากบอกว่าเจตนาดี แต่ภาษากายดูแข็งๆ หรือไม่ใส่ใจ อันนี้ผู้รับก็คงไม่เชื่ออยู่ดีครับ และทั้งหมดนี้มันก็ปูทางไปสู่หลักการข้อ เก้า ด้วยนะครับ คือเรื่องการรักษาความสมดุลของการสนทนา เพราะเมื่อเราสร้างบรรยากาศที่ไว้ใจให้เกียรติกันแล้วเนี่ย มันจะง่ายขึ้นที่จะทำให้การคุยกันมันเป็น สอง ทาง two way communication นะครับ ไม่ใช่คนหนึ่งพูดอีกคนนั่งฟังเฉยๆ การวางพื้นฐานเรื่องเจตนาท่าทีจึงสำคัญมาก เพราะมันกำหนดโทนของการคุยทั้งหมดเลย ถ้าเริ่มไม่ดี feedback ก็อาจจะเอ่อล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่เข้าเรื่องหลักเลยด้วยซ้ำ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คือสร้างรากฐานทางจิตวิทยาที่ดีก่อน เป็นการลงทุนเพื่อให้การคุยขั้นต่อไปมันราบรื่น เปิดรับกันมากขึ้น ทีนี้พอเรามีพื้นฐานที่ดีแล้ว ตัวเนื้อหาของ feedback ล่ะคะ แหล่งข้อมูลพูดถึงกรอบที่เรียกว่า ISIS ซึ่งดูเหมือนจะเป็นหัวใจหลักเลย กรอบนี้คืออะไรแล้วมันช่วยให้ feedback มีโครงสร้างดีขึ้นยังไง โดยเฉพาะส่วนของการระบุสถานการณ์ situation กับพฤติกรรม behavior ให้ชัดเจนตามหลักข้อ สอง ข้อ สาม นะคะ
ใช่ครับ ISBI นี่คือโครงสร้างที่ช่วยให้เนื้อหา feedback ของเรามันชัดเจน เป็นรูปธรรม และก็ลดการตีความส่วนตัวลงไปได้เยอะเลย ซึ่งมันร้อยเรียงหลักการสำคัญสำคัญหลายข้อเข้าด้วยกันนะ ตามที่ข้อ หก พูดถึงการเรียบเรียงเนื้อหา ISBI นี่แหละครับ ตัวย่อ ISBI ก็มาจาก I intention เจตนาดีที่เราคุยกันไปแล้ว S situation สถานการณ์ B behavior พฤติกรรม I impact ผลกระทบ S suggestion ข้อเสนอแนะ การเริ่มด้วย S หรือ situation สถานการณ์ ตามหลักข้อ สอง คือการระบุให้ชัดเจนเลยว่าเรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ไหน เวลาไหน บริบทอะไร เช่น ในการประชุมทีมเมื่อเช้าวันอังคาร ตอนที่เราคุยเรื่องโปรเจกต์ X หรือจากอีเมลที่คุณส่งสรุปให้ลูกค้าเมื่อวานนี้ อะไรแบบนี้ครับ การเจาะจงสถานการณ์ช่วยให้ผู้รับนึกภาพตามได้ทันที แล้วก็รู้ว่าเราไม่ได้พูดเรื่องทั่วไปแบบคลุมเครือ จากนั้นก็คือ B behavior พฤติกรรม ตามหลักข้อ สาม อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็ต้องระวังมากครับ ต้องระบุการกระทำที่สังเกตเห็นได้จริง วัดผลได้ หรือได้ยินจริง ๆ ไม่ใช่การใส่ความคิดเห็น หรือการตัดสินบุคลิกภาพของคนนั้นเข้าไป เช่น แทนที่จะบอกว่า คุณดูไม่ค่อยเตรียมตัวมาประชุมเลย
อืม อันนั้นเหมือนตัดสินไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ มันกันเป็นการตีความ อาจทำให้รู้สึกเหมือนโดนโจมตี ควรเปลี่ยนเป็นสังเกตว่าตอนที่คุณต้องนำเสนอส่วนของคุณในการประชุมเมื่อเช้า คุณติดขัดหลายครั้ง แล้วก็ต้องเปิดหาข้อมูลในเอกสารอยู่พักหนึ่ง การเน้นที่พฤติกรรมที่เป็นรูปธรรมทำให้ผู้รับเข้าใจชัดว่าต้องปรับที่การกระทำอะไร โดยไม่รู้สึกว่าตัวตนของเขาถูกตัดสิน
การแยกพฤติกรรมออกจากตัวตนนี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ มันช่วยให้การคุยกันไม่กลายเป็นเรื่องส่วนตัวไป แล้วการที่เราต้องระบุทั้งสถานการณ์ ทั้งพฤติกรรมให้ชัดขนาดนี้ มันช่วยแก้ปัญหาที่เจอบ่อยๆ แบบ feedback คลุมเครือๆ เช่น คุณต้องปรับปรุงเรื่องการสื่อสาร ซึ่งผู้รับก็งงๆว่าจะไปแก้ตรงไหนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ feedback ที่คลุมเครืออย่าง คุณต้องเป็นผู้นำมากกว่านี้ หรือทำงานให้ละเอียดขึ้นหน่อยเนี่ย แทบไม่มีประโยชน์เลย เพราะผู้รับไม่รู้จะเริ่มตรงไหน การใช้ S P B ที่เจาะจง เช่น situation ในการประชุมวางแผนโปรเจกต์ Y เมื่อวาน behavior ตอนที่ทีมเสนอไอเดียต่างๆ ผมสังเกตว่าคุณไม่ได้แสดงความเห็นหรือซักถามเลย อันนี้จะทำให้ผู้รับเข้าใจได้ทันทีว่า พฤติกรรมที่ต้องพิจารณาคืออะไรในบริบทไหน
พอเรามี situation กับ behavior ชัดเจนแล้ว ตัว I ถัดมาคือ impact ผลกระทบ หลักการข้อ สี่ บอกว่าให้สื่อถึงผลกระทบต่อตนเองหรือองค์กร ทำไมการอธิบายผลกระทบถึงสำคัญขนาดนั้นคะ มันไม่ใช่แค่ทำให้เรื่องดูใหญ่โตเกินไปหรอ
ไม่ใช่การทำให้เรื่องใหญ่โตครับ แต่เป็นการเชื่อมโยงให้เห็นเหตุกับผลอย่างชัดเจน การอธิบาย Impact ผลกระทบตามหลักข้อ สี่ เนี่ย ช่วยให้ผู้รับเข้าใจว่าพฤติกรรมนั้นๆ มันส่งผลอย่างไร ไม่ใช่แค่เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเป็นการส่วนตัว ผลกระทบนี้อาจจะเกิดกับตัวผู้ให้ feedback เอง เช่นทำให้ผมต้องกลับมาแก้ข้อมูลส่วนนั้นใหม่ ซึ่งใช้เวลาพอสมควร หรือส่งผลต่อเพื่อนร่วมงานทำให้ทีมเริ่มงานส่วนต่อไปไม่ได้ตามแผน หรือส่งผลต่อเป้าหมายร่วมกันองค์กร อาจทำให้เราเสนอข้อมูลไม่ครบให้ลูกค้ากระทบความน่าเชื่อถือ อะไรทำนองนี้ครับ การชี้ให้เห็นผลกระทบที่เป็นรูปธรรม ช่วยให้ผู้รับตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนั้น และเห็นความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงพฤติกรรม ไม่ใช่แค่ทำตามเพราะถูกสั่งหรือเกรงใจ ซึ่งตรงนี้ก็สอดคล้องกับหลักข้อ หก ที่เน้นว่าเนื้อหา ISBI ไม่ควรใส่ความเห็นส่วนตัว การบอก Impact ที่เป็นข้อเท็จจริง ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการตัดสินโดยความรู้สึกได้ดีขึ้น เช่น แทนที่จะบอกว่า ผมไม่พอใจที่คุณส่งงานช้า อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัว แต่เป็น Impact การส่งงานช้ากว่ากำหนด สอง วันทำให้ทีมการตลาดเอาข้อมูลไปเตรียมแคมเปญไม่ทันตามไทม์ไลน์
อืมทำให้ feedback มีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะมันผูกโยงกับการทำงานหรือเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างเราสองคน ทีนี้มาถึง S ตัวสุดท้ายใน ISBIS ค่ะ suggestion หรือข้อเสนอแนะ ตามหลักการข้อ ห้า ที่บอกว่าให้ข้อเสนอแนะ และทิศทางที่สร้างสรรค์ แสดงว่า feedback ที่ดีไม่ควรหยุดแค่การชี้ปัญหานะคะ ต้องมีทางไปต่อด้วย
ถูกต้องครับ feedback ที่สมบูรณ์ ควรจะนำไปสู่ทางออก หรือแนวทางการพัฒนา การให้ suggestion ข้อเสนอแนะ ตามหลักข้อ ห้า คือการปิดท้ายวงจร ISBIS อย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่บอกว่ามีปัญหาอะไร แต่การชี้แนะหรือชวนคิดว่าจะปรับปรุงหรือพัฒนาต่อไปได้ยังไงบ้าง ข้อเสนอแนะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคำสั่งเสมอไปนะครับ อาจจะเป็นการเสนอไอเดีย ครั้งหน้าลองวางโครงร่างคร่าวๆ ก่อนเริ่มเขียนรายงานดูไหมครับ อาจจะช่วยให้เรียบเรียงได้เร็วขึ้น หรือแนะนำแหล่งข้อมูล เครื่องมือ มีคอร์สออนไลน์เรื่องการนำเสนอที่น่าสนใจอยู่ ผมส่งลิงก์ให้ดูได้นะ หรือแม้แต่เป็นการเปิดคำถามให้ผู้รับได้คิดหาทางออกเอง มีอะไรที่เราหรือทีมพอจะช่วยให้คุณทำงานส่วนนี้สะดวกขึ้นบ้างไหม การมีข้อเสนอแนะทำให้ feedback ไม่ใช่แค่การติ แต่เป็นการร่วมกันหาทางพัฒนาจริง ๆทำให้ผู้รับรู้สึกว่ามีทางไปต่อ แล้วก็รู้สึกได้รับการสนับสนุนด้วยครับ
ดูเหมือนว่า ISBIS เนี่ยเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมากเลยนะคะทำให้การ feedback เป็นขั้นเป็นตอน ชัดเจน มุ่งไปที่การพัฒนาจริง ๆ แต่ถึงแม้เราจะมีโครงสร้างดีเยี่ยม การคุยเรื่อง feedback ก็ยังเกี่ยวกับอารมณ์อย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ หลักการที่เหลือโดยเฉพาะข้อ แปด ที่พูดถึงการจัดการรับมือต่อความรู้สึกหรืออารมณ์ เข้ามามีบทบาทตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่เลยครับ ต่อให้เราเตรียม ISBI มาดีแค่ไหน ถ้าจัดการเรื่องอารมณ์ไม่ได้ feedback ก็อาจจะพังได้ง่าย ๆ หลักการข้อ แปด จึงสำคัญมาก มันครอบคลุมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คือทั้งความสามารถของผู้ให้ feedback ในการควบคุมอารมณ์ตัวเอง และความสามารถในการรับมือกับปฏิกิริยาทางอารมณ์ของผู้รับ สำหรับผู้ให้ feedback เองก็ต้องพยายามเอ่อสงบ มีสติ ไม่ใช้อารมณ์นำ แม้ว่าพฤติกรรมที่กำลังพูดถึงอาจจะน่าหงุดหงิด หรือส่งผลลบมากๆก็ตาม ต้องตั้งมั่นอยู่บนเจตนาดี ข้อเท็จจริง ในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมพร้อมเข้าใจว่าผู้รับ feedback อาจมีปฏิกิริยาทางอารมณ์ได้ เช่นรู้สึกเสียใจ ไม่เห็นด้วย โกรธ ตกใจ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ ทักษะสำคัญตรงนี้คือ การรับฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ หรือ empathy และการแสดงความเห็นใจ แม้เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับมุมมองของผู้รับทั้งหมดก็ตาม การหยุดฟังให้เวลาเขาได้แสดงความรู้สึก หรือซักถามข้อสงสัย จะช่วยประคับประคองบรรยากาศไม่ให้ตึงเครียดเกินไป และทำให้การสนทนายังเดินหน้าต่อได้อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งมันก็วนกลับไปเสริมหลักการเรื่องการให้เกียรติข้อ เจ็ด และการสื่อสารสองทางข้อ เก้า อีกครั้ง การจัดการอารมณ์ที่ดีจึงเป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้กระบวนการ feedback ไม่สะดุดครับ
การจัดการอารมณ์นี่เป็นทักษะขั้นสูงเลยนะคะ เพราะมันต้อง balance ระหว่างความตรงไปตรงมากับความเข้าอกเข้าใจ แล้วพอเราสื่อสารทุกอย่างไปแล้ว ทั้ง ISBIS ทั้งพยายามจัดการอารมณ์ เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าสิ่งที่อยู่ในหัวเรา มันไปอยู่ในหัวผู้รับอย่างถูกต้องตรงกัน หลักการข้อ สิบ เรื่องการตรวจสอบกับผู้รับช่วยตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมาก แต่ก็มักจะถูกลืมไปบ่อยๆ หลักการข้อ สิบ คือการตรวจสอบความเข้าใจ checking understanding หลังจากที่เราให้ feedback จบตามโครงสร้าง ISBIS และจัดการประเด็นทางอารมณ์เบื้องต้นแล้ว ไม่ควรจะจบการสนทนาทันที แต่ควรมีช่วงสั้นๆ เพื่อเช็คว่าผู้รับเข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารไปตรงกันไหม และก็มีแผนจะทำอะไรต่อ วิธีตรวจสอบความเข้าใจก็ทำได้หลายแบบครับ อาจจะใช้คำถามปลายเปิดง่าย ๆ เช่น จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ลองสรุปความเข้าใจให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าประเด็นหลักคืออะไร แล้วเราเห็นตรงกันว่าจะลองปรับเรื่องไหนยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ
มือทำอะไรกับเรื่องนี้บ้าง การทำแบบนี้ไม่ใช่การจับผิดนะครับ แต่การทำให้แน่ใจว่าการสื่อสารนั้นสมบูรณ์จริง ๆ ทั้งสองฝ่ายเข้าใจตรงกัน มีความคาดหวังที่ชัดเจน มีแนวทางปฏิบัติร่วมกัน เป็นการปิดวงจร feedback อย่างมีคุณภาพทำให้มั่นใจว่าเวลาที่ใช้คุยกันไปนั้นไม่สูญเปล่า แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้จริง
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่าหลักการทั้ง สิบ ข้อนี้มันไม่ได้อยู่แยกกันเลย แต่ทำงานสอดประสานกันเป็นระบบจริง ๆ เริ่มตั้งแต่สร้างบรรยากาศ ทัศนคติที่ถูกต้อง เจตนาดีให้เกียรติสื่อสารสองทาง ไปสู่การวางโครงสร้างเนื้อหาที่ชัดเจน เป็นเหตุเป็นผล ISBI สถานการณ์พฤติกรรมผลกระทบ ข้อเสนอแนะ ไม่ใส่ความเห็นส่วนตัว แล้วก็ปิดท้ายด้วยการบริหารจัดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุย จัดการอารมณ์ ตรวจสอบความเข้าใจ
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญของหลักการเหล่านี้คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift เกี่ยวกับ feedback จากเดิมที่อาจถูกมองเป็นเรื่องน่าอึดอัด เป็นการตำหนิ หรือเรื่องที่ต้องเลี่ยง ให้กลายเป็นของขวัญ หรือเครื่องมืออันทรงพลัง ที่จะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพ ทั้งระดับบุคคลและองค์กรเลยครับ หลักการทั้ง สิบ ข้อนี้ก็เป็นเหมือนคู่มือที่ช่วยให้เราสามารถมอบและรับของขวัญชิ้นนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างสรรค์ที่สุด
การที่เราได้มาลงลึกในรายละเอียดของหลักการ feedback วันนี้ทำให้เห็นชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ว่าการให้ feedback ที่ดีสร้างสรรค์เนี่ยไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์หรือบุคลิกส่วนตัวอย่างเดียว แต่มันเป็นทักษะที่เรียนรู้ ฝึกฝน พัฒนาให้ดีขึ้นได้จริง ๆ ถ้าเรามีความตั้งใจ มีโครงสร้างที่ดีอย่าง ISBI เป็นแนวทาง สื่อสารด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ลืมที่จะตรวจสอบความเข้าใจเพื่อปิดท้าย
ครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้นะครับ แม้ว่าเราจะพยายามใช้หลักการทั้ง สิบ ข้อนี้อย่างดีที่สุดแล้วก็ตาม ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ซับซ้อน และก็ส่งผลอย่างมากต่อการให้และรับ feedback นั่นคือบริบททางวัฒนธรรม cultural context และบุคลิกภาพเฉพาะตัว individual personality ของผู้รับ คำถามที่น่าขบคิดคือ ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลต่อการตีความ interpretation และการตอบสนอง respond to feedback ยังไง เช่น วิธีการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาตามหลัก ISBI เนี่ย อาจจะได้รับการยอมรับอย่างดีในวัฒนธรรมองค์กรแบบหนึ่ง แต่ในอีกวัฒนธรรมหนึ่งอาจถูกมองว่าแข็งกระด้างไป หรือไม่นุ่มนวลพอ หรือคนที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert อาจจะต้องการเวลาในการประมวลผล feedback มากกว่า extrovert อะไรแบบนี้นะครับ การเข้าใจและปรับใช้หลักการเหล่านี้ให้เข้ากับความแตกต่างหลากหลายของผู้คนและวัฒนธรรม จึงเป็นอีกระดับขั้นของความท้าทายและความเชี่ยวชาญ ในการให้ feedback ที่เราอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจ แล้วก็ชวนคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะทำให้เห็นว่าถึงจะมีหลักการสากลที่ดีเป็นแกนกลาง แต่การนำไปปฏิบัติจริงให้เกิดผลสูงสุด ก็ยังต้องอาศัยความละเอียดอ่อน ความเข้าใจในความแตกต่างของผู้คนบริบทแวดล้อมด้วย ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกและการสนทนาที่เข้มข้น เป็นประโยชน์มากในวันนี้นะคะ